วิชาหนึ่งที่คนชอบมากที่สุดก็คือพาลีครับ พาลีเนี่ย มันคือ เมื่อใครได้ไปแล้วเนี่ยทั้งคงกระพันด้วยครับ ทั้งคงกระพันทั้งเป็นเสน่ห์เมตตาแล้วเป็นการต่อสู้นะฮะคือถ้าต่อสู้หรือว่าเข้าไปต่อสู้กับผู้ใดแล้วเนี่ยกำลังผู้นั้นจะต้องตกมาถึงเราครึ่งหนึ่ง
อ๋อถ่ายมาเลยใช่ไหมครับ
ครับถ่ายทอดจาก กำลังของจากอีกฝ่ายหนึ่งมาอยู่ที่เราเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้มีประสบการณ์คือผมได้ไปอยู่เมืองนอกกับแกที่สิงคโปร์นะครับมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเป็นชาวสิงคโปร์นะครับผมเรียกเขาว่าแรมโบ้ที่เรียกแรมโบ้เพราะว่า เขาเข้าไปเที่ยวในมาเลกับเพื่อนแล้วคราวนี้ขับเพื่อนเป็นคนขับรถครับ พอขับรถไปแล้วก็ไปโดนรถชนท้ายแต่ไม่กล้าลงไปเถียง แรมโบ้นี่ลงไปเถียงครับ แล้วลงไปเถียงกับคนขับรถคนคันนั้นแล้วเจ้าของรถคันนั้นเป็น ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นมาเฟียครับ ก็โทรเรียก พวกมา7 คนครับพร้อมกับแป๊บ มาตีแรมโบ้เนี่ยครับ แต่ตีไม่ลงครับ แรมโบ้บอกว่าแรมโบ้วันนั้นต้าและแย่ง แป๊บนี้ได้ต้องมีคนตายครับทุกคน7 คนนะฮะที่รุมตี แรมโบ้ตีไม่ลงครับต้องหนีครับหนีแรมโบ้ตำรวจยังงงเลยครับ
ครับ อืม
เขามาเล่าให้ฟังไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่เขามีปัญหามีเรื่องหรือว่าจะโดนตีเนี่ยเขานึกถึงพ่อทองครับแล้วท่องคาถาหันตะนุภาที่พ่อทองสอนไปครับ
อ๋อหันตะนุภานะครับ
คือว่า ครับหันตะนุภาซึ่งเป็นหัวใจพาลีครับ
โอ้ครับ ครับครับ
นะฮะเขาท่องแล้วเขาก็ต่อสู้ พวกนั้นต้องหนีครับ
1 ต่อ
7 คน
7 กระเจิงเลย
ครับหนีหมดครับตำรวจยังงงเลยครับตำรวจบอกไม่เชื่อครับเพราะว่า เขามีแป๊บทั้ง7 คนแล้วคุณไม่มีอะไรเลยทำไมคุณ ถึงทำให้เขาหนีไปได้
ครับ
นะฮะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม